รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับสู่รายการ
สมาคมเมียจ๋า
คุณผู้ชมไม่ต้องทำหน้าสงสัยเลยค่ะ เพราะว่าเมียไม้เลื้อยเนี่ยของเราไม่ได้ไปหายไปไหน นางขอลาอยู่เป็นล้านลากับฝาแล้วมี1 วัน
ได้ ถ้าไปกับสามีเราไม่ว่ากัน
ยอมนะยอม
ถ้าอย่างนั้นหนิงก็ต้องหาเวลาไปสวีทกัน2 ต่อ 2ทำตัวเหมือนเพิ่งแต่งงานใหม่เหมือนคู่นี้บ้าง
ไม่ว่า
พูดถึงเรื่องงานแต่งงานนะคะต้องงานแต่งงานนี้เลยนะคะบอกยิ่งใหญ่อลังการเป็น Talk of the Town นะคะเขาบอกได้ลงหนังสือพิมพ์เนี่ยโอ้โหหลายฉบับ
เป็นงานใหญ่แห่งปีเลย
งานแต่งของคุณดอนธีระธาดานะคะกับคุณหมอฟันชาวเวียดนามนะคะที่เพิ่งจัดไปเมื่อไม่นานนี้เอง
ใช่ค่ะต้องบอกว่าอลังการงานช้างจริงไม่ใช่งานที่สุรินทร์อะไรไม่ใช่นะคะแต่เป็นงานแต่งงานค่ะซึ่งในขบวนแห่ขันหมากเจ้าบ่าวเนี่ยเขาขี่ช้างมาเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะผู้ที่อยู่เบื้องหลังอภิมหางานวิวาในครั้งนี้ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนเป็นคุณแม่ของคุณดอนนั่นเองจัดแจงทุกอย่าง
ใช่แล้วทำเอาสาวๆรวมทั้งพวกเรา ตาถลนเหงือกทะลักน้ำหมากกระจาย ด้วยแรงอิจฉาริษยาตาเหลือกตาร้อนไม่ว่าจะเป็นสินสอดทองมั่นเบ็ดเสร็จนะคะรวมจัดงานเฉียด200 ล้านบาท หลายคนยกให้เป็นคุณแม่สามีแห่งปีเลยคุณซูซี่-หทัยเทพ ธีระธาดาค่ะ สวัสดีค่ะ
อะไร อะไรเป่าฝุ่นถอยหลังไปค่ะแบบคุณค่ะยืนตรงนี้
นะคะที่เขาว่ากันว่างานแต่งครั้งนี้นะรวมสินสอดทองมั่นนะคะแล้วก็ค่าจัดงานเฉียด200 ล้านจริงไหมคะ
เลยไหมคะคุณซูซี่
ไม่นับนะคะขอให้นับกันเองแล้วกัน
เราทราบมานะคะในขบวนแห่เป็นช้างนะแล้วก็เป็นช้างสีชมพูด้วยทีนี้ชาวบ้านบางคนเขาดูแล้วเขาอาจจะแบบเอ๊ะ
มีคำถามว่าทำไมมันสีชมพูมีเหรอ
สีชมพู
ช้างเนี่ยจริงๆก็เป็นสีธรรมดาเหมือนช้างทั่วไปนะคะแต่เนื่องจากควานช้างเนี่ยเขามีเจตนาที่ดีเขาอยากให้ดูแลสวยนะคะเขาก็เลยเอาแป้งเนี่ยผสมกับสีนะคะเพราะตอนแรกนี่ก็กลัวว่าเขาจะไปทาสีเราต้องไปขัดให้ช้างเนี่ยเจ็บแล้วก็ทรมานสัตว์นะคะเขาบอกไม่ใช่พอเอาน้ำฉีดเนี่ย
ก็ออกเป็นบอกว่าการเตรียมงานสำหรับคุณซูซี่เองเนี่ยถึงกับป่วยเลยทีเดียว
เวลาเหนื่อยๆเนี่ยจะก็เข้าไปนอน พักที่โรงพยาบาลใช่แล้วก็คล้ายๆไม่มีใครมารบกวนแล้วก็นั่งเขียนการ์ดเขียนอะไรได้สบาย
เข้าไปทำงานในโรงพยาบาล
ทำงาน
งานนี้เนี่ยนะคุณซูซี่เองจัดเต็มทุกอย่างแต่ว่างานเนี่ยจะพิเศษแค่ไหนหนิงเชื่อว่าหลายๆคนอยากรู้เดี๋ยวมาช่วงหน้ามาเมาส์กันโดยเฉพาะเรื่องชุดนะคะ
ค่ะ
<laughs>
เมียไม่มี